สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับพวกเรา Doozy OH นะคะวันนี้เราจะมา เอ้ยวันนี้เป็นวันพิเศษอย่างหนึ่งนะ คือวันลอยกระทงนั่นเองนะครับทุกคน เออแล้วอุ๊ย เราก็จะไปทำกระทงกันนะครับ วันนี้นะ ก็ไปดูกันเลยแค่นี้แหละอืม เริ่มเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้ก็ เราจะมาขโมยทวดตัดต้นกล้วยนะครับอย่าไปบอกใครนะ ตามมาเลยครับ แล้วเข้าทางไหนพี่แจ๊คเดี๋ยวเขารู้มันขโมยตัด ต้นใหญ่เกินมีต้นใหญ่เกินมีลูกด้วย พี่เจ้าต้นนี้ดีวะ
เอาต้นนี้ข้างหน้าเนี่ย
เนี่ย
เออ
ต้นคนน้อยอ่ะ นี่ต้นนี้ต้นนี้ที่เราจะเอาไปไม่ใช่แล้วตลกกันเกินไปแล้ว ขยะโคตรเยอะนี่นะครับเป็นต้นกล้วยที่เราจะเอาไปทำ เป็นกระทงนั่นเองชะเอิงเอยเฮ้ยเราต้องมีอะไรก่อนหรือเปล่าเราต้องเล่นอะไรก่อนหรือเปล่า ดูให้ดี พอเจ็บอีก
พี่พี่เอาต้นเล็กนะเว้ยต้นใหญ่มันแลดูใหญ่เกินอ่ะ
ต้นไหนอะต้นนู้นเหรอ มีงูมีงูมีงูป่ะวะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะพออันนี้ให้ก่อน
ยีดยีด
โคตรช่ำ มันคือวิธีการตัดต้นกล้วยที่ง่ายในที่แคบนะครับ
โอ้ต้นกล้วยพังหมดโอ้ดูดูดูมันตัดดิทุกคนเนี่ยดูดิ
ขอโทษ เสร็จแล้วครับผม โอ้ยอย่าไปบอกทวดนะขโมยทวดมานะตัวนี้ นี่แล้วก็ เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววางกล้องแล้วก็มาช่วยกันตัดเข้าใจเปล่า ครับเดี๋ยวไปดูตอนที่พวกเราสองคนทำเลยดีกว่าครับ นี่แหละ ขอจัดการต้นกล้วยให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จ อืขอทำต้นกล้วยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยมาดู ไป ทุกคนครับเราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ส่วนประกอบของเราก็จะมีแค่นี้เดี๋ยวเราก็ไปตกแต่งเพิ่มเอาเอง แค่นั้นแหละเดี๋ยวทุกคนมาดูตอนพวกเราทำกันเลยดีกว่าครับไปกัน นี่นะครับ
เอาครับวันนี้เราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรนะแงะเออแงะมันอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือที่ว่าฝี
ปอกเปลือกปอกเปลือก
ปอกเปลือกมันนะเออนี่ก็จะเป็นฝีมือที่ว่าสินทำไว้ นี่เว้ย ไม่เป็นไรหรอก แค่เล็บ วิมันเลอะหมดโอ้ เออ
พี่แซกมันเล็กโคตร
ให้เราแกะให้ไอ้ที่ว่าเปลือกเปลือกนอกที่มันตกกระปรกออกไปก่อนเนี่ยส่วนไอ้เนื้อขาวเนี่ยเราก็เก็บไว้เผื่อไว้ใช้ในอนาคตไงเออ เหี้ยโคตรขาวเนียนอ่ะ
เสร็จแล้วครับทุกคน
ยัง
อ้าว
เหมือนกระดาษไอซี
โอเค
อยู่เป็นไงอยู่เป็นไงเออนี่เก็บไว้ดีกว่า
ทุกคนครับ ตอนนี้พวกเราก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เวลาขั้นตอนการทำกระทงของพวกเราแล้วนะ
มันจะทำยังไงวะนั่นน่ะ
ไม่ไม่ก็ตัดก่อนแล้วค่อยฉีกออกมา
ไม่ไม่เราต้องไอ้นี่ก่อนแกะก่อน
อุ้ยมันจะเตะพี่งงอะไรวะ
ไม่เอ็งก็ช่วยแกะดิด้านนู้นนี่
อ่ะขอโทษที
เนี่ยเห็นไหม
ทุกคนครับ อันนี้คือความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราเลย
ว่า
ไม่ไม่ก็ตัดก่อนแล้วค่อยฉีกออกมา
ไม่ไม่เราต้องไอ้นี่ก่อนแกะก่อน
อุ้ยมันจะเตะพี่งงอะไรวะ
ไม่เอ็ง
ร่วงร่วมร่วมนะ
เออ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยครับ กดไลค์เลยตอนนี้รีบกดรีบกดไลค์เลยกลับมาดูต่อ
เฮ้ยเรือแตกตรงไหน
เรือน้อยลอยเฮ้ยเอาตลกก็เปล่า
ผมเห็นมามากเขาก็แค่ตรงแค่ตรงไอ้ ใบที่มันอ่อนๆอ่ะตัดทิ้งไปก่อน มันไม่ค่อยสำคัญคนบางคน
อะ What is this man
ทำอะไรอ่ะ
ทำกระทง ทำอะไรอ่ะมาทำกระทงนี่แหละ
เอ้ยเอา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 มีดขอมาดิ
ที่มันยากมากเลยด้วยทำกระทง
เอามีดขอมาเออเชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่เอามีดขอมา
เออ
ขออนุญาตนะครับทุกคน ทุกคนระวังมือไม้กันนะ อืม อืม เออเออเอออยู่ดีๆมาทำคลิปลอยกระทงเฉย
จริง
มาอุ้ยกว่าผมจะมานี่ทีก็อู้
แบบนานๆกว่าจะเจอกันทีอะครับทุกคน
ใช่
แค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ
แล้วเราก็จะลองลองเอาไปลอยดูว่ามันจะลอยไหมใน สิ่งที่เรียกว่าห้องน้ำ
ทุกคนดูครับคือแบบ พอดีอะครับ ไม่มีที่ไหนพอดีกว่านี้อีกแล้วขอร้อง
ทุกคนพอดีเลยอะ ทุกคนสามารถติดตามเราได้ที่เฟซแล้วก็ไอจีเรานะครับเดี๋ยวเราแปะไว้ใต้คลิป
แบบ ใช่ครับถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์แค่นั้นแหละ
ไป let's do it ไม่ใช่ไม่ง่ายนะแล้วทุกคนก็จะบอกว่าจะหนาทำเหมือนโน้ตกระทงธรรมดามีให้ทำไม่ทำมาไปทำใช่
นี่ไงอยากแปลกต้องแตกต่างเองรู้เปล่า
คือ ผมไม่อยากแบบลอยลอยปุ๊บแล้วมีคนมาเก็บอะไรน้องๆเนี่ย
อ๋อรอ
นี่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 ไอ้เหี้ยพอดีเลยอะ
เชื่อตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมันกินได้นะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันกินได้
ลองดิลองดิเอ้ย
เนี่ย
เอาดิเอาดิ แดก
ไม่เอาดีกว่า
เอ้ยลองดู
อย่าหาเรานะ
เป็นไงอ่ะ
กดอ่ะลองกระดาษนี้ไหม โคตรบูดหวาน เราจะ
เขาให้ล้างก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงเราทะลึก ไม่เป็นไรหรอ
ผมว่าของผมใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนดูดิ
เฮ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษในความคำหยาบ
โคตรดื้อ
ทุกคนคิดว่ามันจะลอยไหม
ทุกคนต้องระวังด้วยนะครับการใช้ของมีคมนะครับปฏิทินด้วย
ทำไม
มันมีมกราคม ไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวผมเดินเลย จินตนาการสำคัญของความคิด
ก็ยิงโป้ง
อะไรเอาใครมา ไม่มีนี่ว่ากระทงข้าเป็นยังไงปืน
ไหวลอยน้ำได้ก็พอแล้ว
จากภาระ
ตินทำอะไรอะ
เอาหนึ่ง
ทำ
ดูมา
ของเล่นในวัยเจริญพันธุ์
เราก็จะ
ได้อยู่วะ
ได้ได้
จอกว่ะเฮ้ย
เฮ้ยโบย ต่อไปก็เราจะทำนี่นะครับเราก็จะมาปูเป็น
เฮ้ย
พื้น ของแพรเรานั่นเอง
แล้วกูนั่งทำอะไรเนี่ย
มึงขี้เกียจทำกันอย่างนี้กันเนี่ย
เฮ้ย เอ๊ะ
มันไม่ได้จริงๆเฮ้ยก็เชง
สินดูสินดู แน่นอนว่าคนมันเก่งอะเนาะ
จะเข้ แล้วมันไม่มีอะไรจะทำแล้วอ่ะดูนี่อันนี้คือเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน
อันนี้ก็คือความคิดของคนอายุสิบเจ็ดนะ
ไอ้ที่กูทำนี่หว่า เฮ้ย
อีสวยยังไงเองก็
ช่อพูดแรงไปว่ะ
ทุกคนก็ระวังมือด้วยนะ
ใช่เวลาใช้มีดนะ เดี๋ยวเล่นปฏิทินอีกเดี๋ยวก็ต้องเดินหนีอีก <laughs> ถอนหายใจเลยเหรอ เองก็แรงไปเปล่า
ปืนกูแม่งสวยว่ะ
ไหนมาโชว์ดิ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 
ว่ามันสวยด้วย มันแหวกแนวอ่ะโคตรไลฟ์สไตล์อะครับน้องๆ
งาน handmade
ซื้อได้นะครับยี่สิบบาท
อย่าซื้อเหอะ ให้ฟรีก็ยังไม่เอาเลยเปล่าทุกคน
ไหนไหน
ดูของจริง โอ้โห
เอาเล่นเอาไปทำเป็นเล่นไปมันสวยด้วย เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษทีพอดีคิดเล่นจนมันเนี่ย เฮ้ย ผมเสร็จแล้วนะ
โทษที
ทุกคนคือเสร็จแล้วดูผลงานชิ้นแดง
นี่คิดว่ามันจะรอดไหม รอด
ไม่ได้แค่มือหนา
ไม่ล้างมือ ทุกคนเอามันจะลอยไหม
นี่มาดู
น้ำโคตรบูดเลยเฮีย
หนึ่ง สอง
มีปลาอยู่ไม่บ
สามู
ด
บัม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 
นี่ของจริงอ่ะดูครับทุกคน
ขอทางนี้
ถ้าจมปุ๊บก็ลอยขึ้นมาได้ เป็นไงโคตรเชงไม่มีใครทำได้
เฮ้ยน้ำไม่เข้าด้วยเอาเข้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรดูดูดูความเร็วของมัน เย็ดเป็นไง ทำ
เดี๋ยวผมจะลองทำเสียงเป็นไรเสียงเป็นไร
อะไร หมดทุกหมดความหวังเดี๋ยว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  มันกับ นี่ครับผม
นะ
แล้วผมเป็นไงเขาเรียกว่าเอ่ออควาเรียมเอากลับมาดิ เฮ้ย เฮ้ย เออวันนี้ก็ถามว่าวันนี้มันก็สนุกมันก็สนุก มัน มันก็สนุกกันมากนะครับทุกคนแต่เออก็คือเราฝีมือไม่ไม่ได้เก่งเรื่องประดิษฐ์เราเรา
ไปดูไปดูกันอีกทีนะครับ
มันจะมีไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ว่าเรา set
ไม่บอกตอนนี้
setting ไว้ในช่องฟิต
นี่ไงเรียบร้อยอาจจะเป็นแบบพวกพุดดิ้งลอยน้ำเฮ้ยหรืออะไร
นี่
อ่ะทิ้ง ปล่อยเงียบเลย
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไอไอ กระเป๋ารถเมล์
กระเป๋ารถเมล์เข้าไปแล้วไปครับทุกคนครับแล้วก็จะไปเก็บของที่เราทำทิ้งไว้นั่นแหละนะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับ
ไอ้ตี What are you doing bro? บ๊ายบาย
ตัดจบละครไทย